จังหวัดลพบุรีประชุมคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการจังหวัดลพบุรี พิจารณางบการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2567 นายอำพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการหรือว่ากบจ.จังหวัดลพบุรีครั้งที่ 1/2567 ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรีโดยมีคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการผู้แทนส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้แทนภาคเอกชนผู้แทนภาคประชาสังคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมครับ โดยที่ประชุมได้มีการรับทราบรายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติราชการจังหวัดลพบุรีประจำปีงบประมาณ 2567 ภายใต้งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 ไปพลางก่อนและงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 ที่กันเงินไว้เบิกเหลื่อมปีจากนั้นที่ประชุมนะครับได้ร่วมกันพิจารณาในการยกเลิกมติกบจ.จังหวัดลพบุรีครั้งที่ 7/2566 เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 เพื่อถอนคำแก้ไขรายละเอียดโครงการและเปลี่ยนหน่วยดำเนินการในโครงการสร้างความเชื่อมั่นด้านภาพลักษณ์และประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการตลาดด้านการท่องเที่ยวจำนวน 2 กิจกรรมย่อยประกอบไปด้วยกิจกรรมย่อยที่ 1 งาน แผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชงบประมาณ 5 ล้านบาทนะครับและกิจกรรมย่อยที่ 2 ลานวัฒนธรรมงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชงบประมาณ 1,504,900 บาทโดยให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีนั้นเป็นผู้ดำเนินการต่อไปครับ